สวัสดีครับพี่น้อง ทุกคนครับที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ เราจะมาพูดถึงหัวเทียนปลอมครับหัวเทียนปลอม อันนี้เป็นหัวเทียนจริง พี่น้องหัวเทียนจริงนะครับเราจะมาทำเป็นหัวเทียนปลอมกัน นะครับ หัวเทียนปลอมหมายถึงหัวเทียน ล็อกหัวลูกสูบนะครับเวลาเราไขน็อต ของแกนข้อเหวี่ยงหรือว่า น็อตต่างๆของเกี่ยวกับแกนข้อเหวี่ยงนะครับ เราจะต้อง มีหัวเทียนปลอมอย่างนี้ครับ เผื่อจะไปล็อก กับ ช่องของหัวลูกสูบนะครับ อัดลงไปบนหัวเทียน นะครับเกี่ยวหัวเทียน ตัวนี้ครับ จะมาตรฐานตัวนี้มันเป็นของซื้อมานานนะครับ20 กว่าปีแล้ว <laughs> ทนทานได้หลายไม่รู้ราคาเท่าไหร่ผมก็ลืมไปแล้ว มันนานแล้ว นี่ครับ แต่อันนี้ก็ เป็น นี่ก็ สับ แล้วก็ตัด ตัว เส้นข้างล่างออกแล้วนะครับ นี่ครับเส้นเดินไฟ ก็ได้กระแทกออกตัวนี้จะมาทำให้ดูว่าเอาออกแบบไหนทำแบบไหนนะครับ ทำล็อกหัวเทียนนะครับ ล็อกลูกสูบ หัวเทียน จริงนี่แหละครับมาทำเป็นหัวเทียนปลอม เดี๋ยวจะมาเอาตัวนี้ออกแบบไหนนะครับเดี๋ยวทำดู ถ้าเราจะเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ เขี้ยวของหัวเทียนตัวนี้เอาออกก่อนครับ เราต้องตะไบกรีดนิดหน่อยครับเผื่อมันหักง่ายนะครับ ก็มาหักกันเลย ครับ เพราะว่าเรากรีดอย่างนี้มันหักง่ายครับ เนี่ยออกมาแล้วครับหักง่ายๆเลยถ้าเราไม่กรีดมันก็ออกยากหน่อยเหล็กนะครับ ก็เหลือแต่ ตัว เคลือบตัวนี้แล้วก็มาสับออกเลย นะครับ นี่ เอาสกัด สับออกเลยว่าตะปูก็ได้ครับ อย่างนี้ เสียบลง แทกออกไปเลยครับ เอาให้แตกไปเลย อย่างนี้นะครับ ไปข้างๆแล้วพี่น้องแล้วก็มา ขยับออกมาให้มันอยู่ตรงกลางเหมือนเดิม จะได้เอาออกได้ง่ายๆ อย่างนี้ครับ ให้ดีก็คีมล็อกนี่แหละ คีมล็อกบีบตัวกลางนะครับเนี่ยคีบตัวกลางๆตัว แกนที่ไฟขึ้นมานี่ไงครับก็ จับดีๆแล้วก็ จับแน่นๆนะครับก็ บีบให้เขาคลายตัวไป ก็บิดเลยครับ ออกมาแล้วครับ เราเอาเขาครัวเอาคีมล็อกกดให้แน่นๆแล้วก็บีบปากให้แน่น พอเราหมุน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  เขาจะขาดเองครับนี่ นี่ครับได้แล้วได้แล้ว ทีนี้เราก็มา หาไม้นะครับพี่น้อง หาไม้มาอย่างนี้นี่อย่างนี้แห้งอันนี้ไม้เก่าครับ แต่ว่าเป็นไม้แข็งมาก นะครับขอให้เป็นไม้แข็งๆนะครับ ให้แห้งก่อน ถึงจะได้มาตรฐานแล้วก็มา อันนี้เป็นเฉาะไว้แล้วนะครับรอ แล้วก็มาเฉาะเลย ทำให้มันลง ไปตรงนี้นะครับลงไปตรงนี้ ใส่ลงไปตรงนี้ครับ ก็ เอามาเฉาะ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 อย่างนี้แล้วก็มาหลอมให้มันได้พอดี นะครับ นี่ก็มาใส่ลองดู นะครับเอาใส่ลองดูยังไม่ได้ ก็หลอมๆลงไปหน่อยนะครับ
จับเอาเร็วจับมาจับมา เอามา เอาเดี๋ยวว่าไหนเดี๋ยวก็เบิ่ง
แล้วเราก็ ดูให้มันพอดีให้มันฟิตนะครับไม่ให้หลุด แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไป นะครับ กระแทกเลย ตัวนี้ผมก็ <laughs> มันมีรูพอดีครับ <laughs> พอดีกับหัวตัวนี้เลย ลงไป อย่างนี้นะครับ เราก็มาตัดนะครับเราก็มาตัดอย่างนี้ เวลาเราทำเสร็จเราก็มา วัดระยะนะครับ คือหัวเทียนปลอมตัวเก่าตัวเดิมเขาจะมีให้ประมาณ อยู่ที่3 เซน นะครับตัวเก่าเขา จะมาให้ประมาณ3 เซน แล้วก็ทำเหมือนเขานะครับเราก็เอา3 เซนนี่แหละครับ ครับกะระยะจาก เกลียวนะครับจากบ่าหัวเทียน นะครับ ให้อยู่3 เซน เราก็มาตัดตรงนี้เลย อย่างนี้นะครับ นะครับแล้วก็มาตัด
มาขี่ใส่แปดเก้า
มีมักแปดเก้า
เอาแปดเก้าอีกแล้ว ซื้อแล้วนะซื้อแบบ เนี่ยซื้อแปดหางลูกแปดหาง
นี่ ตรงหน้าแบบนี้นะ พยายามจุดอะมันจะเอา จุดอย่างเดียว
เห็นไหมครับ ก็ หน้าตานะครับ หรือว่าเราเรียกกันว่าหัวเทียนปลอม นะครับ แล้วก็เรามาใส่ เวลาเราจะ ใส่ กับหัวลูกสูบนะครับ เวลา เราจะรื้อเครื่อง ใช่ไหมครับ เราจะรื้อ พวก เกี่ยวกับแกน ครับน็อตจับแกนของข้อเหวี่ยง อยู่ข้างในครับ เราก็ต้องล็อกนะครับถ้าไม่ล็อกก็ไม่ดีแล้วก็เราจะคลายน็อตตัว จับ คลัตช์นะครับ จับตีนคลัตช์อย่างนี้แล้วก็ ต้องล็อกนะครับถ้าอย่างนั้นมันจะหมุนตามอย่างนี้ นะครับถ้าไม่ล็อกก็ลองดูว่าเวลาเรา จะคลายน็อตอย่างนี้มันก็หมุนตาม หรือว่าจะเอามือกดอย่างนี้มันก็ไม่อยู่นะครับ มันก็ไม่อยู่ไม่สามารถจะ เพราะมันแน่นไม่สามารถจะอยู่ได้ นะครับแล้วก็ ทางตัว น็อตที่จับข้อเหวี่ยงด้าน เขี้ยวสตาร์ทก็เหมือนกันนะครับ ก็ต้อง ล็อกตัวนี้ ต้องล็อกรูนี้เหมือนกันพี่น้องนะครับ ถ้าเราล็อกถ้าไม่ล็อกบางทีเราทำอย่างนี้นะครับแบบง่ายๆแล้วก็ ทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เอาไขควงไปล็อกกับใบพัด ของโมเลไฟ มันก็เสี่ยงกับการแตกของใบพัดนะครับ มันก็ได้ครับ มันก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันไม่สามารถสถาน บางที กดแรงๆใบพัดลมเราแตกได้อันนี้ก็เสี่ยงนะครับ เราก็มาล็อกกันอย่างนี้มันสบายดี นะครับถ้าเราไม่มีของ ที่ซื้อมาเก็บอย่างนี้แล้วก็ทำกันอย่างนี้ไม่ยากเลยครับทำง่ายๆ ก็ใส่ลงไปเลย ก็ใส่ลงไป นี่ครับ มันจะ กดได้ดีแล้วก็ไม่เสีย ตัว ลูกสูบก็ไม่เสียนะครับทำอย่างนี้ เวลาจะเอา น็อตอย่างนี้ออกมันก็ง่ายนะครับพี่น้องเนี่ย เราหมุนกลับมา แล้วก็มันล็อกแล้วใช่ไหมครับมันล็อกแล้วอย่างนี้แล้วก็คลาย มันจะง่ายดี นี่ไงครับ นี่อย่างนี้มันก็ออกแล้ว ครับ เห็นไหมครับเนี่ยออกมาแล้วครับ แล้วก็ตัวข้างใน มันก็ไม่ยากแล้วมันก็ไม่ยากนะครับ กดเข้าไปเหมือนเดิมครับ ก็ขายได้ง่ายๆนะครับ อันนี้คือ เราทำแบบเก็บเอาไว้ใช้เรา ต้องประกอบคืนก่อนนะครับ มันสบายทุกอย่างครับถ้าเรามีหัวเทียนปลอมอย่างนี้นะครับ เราก็เอาคืนไป เหมือนเดิม นี่ก็หมุนกลับมาอย่างนี้มันก็ล็อกอีกแล้ว เห็นไหมครับ ตัวนี้มันมี เวลาหมุนกลับ เครื่องตัวนี้มันจะล็อกข้างนี้ แล้วก็เราก็ล็อกแล้วใช่ไหมครับ <coughs> อย่างนี้ครับ ก็โอเคหมุนเข้ายากนะครับเกลียวมันยังไม่ได้กัน เกลียวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตัวนี้นะครับ เกลียวไม่ค่อยดีแต่ก็ได้อยู่เป็นของเก่าเขา มันมีเกลียว เป็นบางตัวไม่ดีเท่าไหร่ เราต้องหาน็อต หาไขหัวเทียนที่หัวเกลียวมันสวยๆหน่อย นะครับอย่างนี้ตัวนี้เกลียวสวยกว่าจะเข้าง่ายกว่า ตัวนี้เข้าง่ายกว่านะครับ แต่ตัวนี้ก็มีทำสำรองไว้นะครับพี่น้องนี่ตัวนี้ ก็เหมือนกัน อันนี้ครับ ก็โอเค นี่ครับ อันนี้ของซื้อเข้ามานะครับ อันนี้ของเขาทิ้งนะครับ ของเขาทิ้งเรามาเก็บทำกันอย่างนี้ แต่เราต้อง อย่าลืมนะครับ ระยะจากบ่าของหัวเทียนนะครับ จากบ่าของหัวเทียน ขึ้นไปบนสุด ของที่เราจะตัด ให้ได้ประมาณให้ได้อยู่3 เซนนะครับให้ได้3 เซน ตลับเมตรนะครับวัดระยะเลย ให้อยู่3 เซนแล้วก็ตัดเลย อันนี้มาตรฐานเลยครับ เอาคลิปนี้ก็ คงจะพาพี่น้องมารู้จักกับหัวเทียนปลอมนะครับหัวเทียนปลอมหรือว่า หัวเทียนล็อกหัวลูกสูบ นะครับเผื่อไป ทำการ คลายน็อตต่างๆของเครื่องเราสบายๆนะครับพี่น้องนะครับ ก็เอาไปใช้กันทำใช้กันนะครับพี่น้องครับ ทำง่ายๆแบบบ้านๆเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะมีเท่านี้พี่น้องก็ขอขอบคุณที่ เสียสละติดตามชมกันนะครับ ถ้าโดนใจก็ กดติดตามให้หน่อยนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับคลิปต่อๆไปก็จะหามา แนวทางออกให้พี่น้อง ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็เอาไปเป็น ตัวอย่างทำกันอย่างนี้ นะครับสวัสดีครับ